สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมารีวิวเยมสโตนนะครับของคุกกี้แบ็คเพร์นะครับ เยมสโตตอนนี้นะครับผมผมได้ประมาณบวกสี่นะครับเอฟเฟกของเยมสโตนะครับฟาร์มเกตช่างแห่งท้องทะเลสีดำนะครับประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับเอฟเฟกผู้นำนะครับความเสียหายจากสกิลของเพื่อนร่วมทีมนะครับจะเพิกเฉยการลดความเสียหายของศัตรูนะครับประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของการเจาะเกราะนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกนะครับความเกลียดชัง ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมตายนะครับหนึ่งตัวนะครับจะได้รับพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับจะมีการทับซ้อนสกิลนะครับเมื่อสกิลแข็งแกร่งนะครับจะมีฟังก์ชันผู้ครองทะเลสีดำนะครับรวมทั้งจะขังศัตรูในคุกวาลีนะครับและจะมีทอร์นาโดนะครับสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับความเสียหายของคุกวาลีนะครับสร้างความเสียหาย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆ ศูนย์จุดห้า นาน สอง วินาทีนะครับความเสียหายของทอร์นาโดนะครับประมาณ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเกลียดชังนะครับเมื่อเพื่อนร่วมทีมตายนะครับจะเพิ่มขึ้นหนึ่งอันนะครับทับซ้อนสูงสุดห้าอันนะครับ ต่อไปจะเป็นพวกเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์บวกสิบนะครับจะเป็นเวลาต่อเนื่องของคุกวาลีนะครับ สองจุดห้า วินาทีนะครับบวกยี่สิบจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ทับซ้อนนะครับสูงสุดห้าอันบวกสามสิบนะครับจะเจาะเกราะประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์จากการปลุกพลังนะครับปลุกพลังจากหนึ่งดาวนะครับไปจนถึงห้าดาวนะครับที่น่าสนใจน่าจะเป็นสามดาวนะเพิ่มการโจมตีของสายน้ำนะครับเพิ่มสี่ครั้งนะครับ
A few moments later.
ในการจัดทีม arena นะครับจะเอาแบ็คโพนะครับมาแทนที่โซเบนะครับในทีมซีรอนนะครับ การจัดท็อปปิ้งแต่ละตัวนะครับซีรอนใส่ลดความเสียหายนะครับ ลดความเสียหายมากที่สุดนะครับ โฮลี่ใส่ cool time นะครับออฟรองลดความเสียหายนะครับ ล็อกสตาร์ใส่ cool time นะครับออฟรองคลินะครับต้อง ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับแบ็คเปอร์ใส่ cool time ล้วนนะครับส่วนพาเฟ่ใส่ cool time ล้วนนะครับออฟรองสองตัวก็ใส่ลดความเสียหายนะครับ เอฟเฟกต์ของเยมสโตนก็ยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะตอนนี้แค่บวกสี่เองนะครับถ้าเพื่อนๆเพิ่งทำนะครับประมาณบวกหนึ่งนะจะเพิกเฉยความเสียหายนะครับหรือว่าเจาะเกราะนะครับประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของผมบวกสี่นะครับก็เพิ่มมาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะครับคือเจาะเกราะประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเนื่องจากทรัพยากรมีจำกัดด้วยนะครับทางเกมก็เปิดฟาร์มให้หาทรัพยากรนะครับสัปดาห์ละหนึ่งรอบนะถือว่าน้อยมากนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายเติมจริงๆนะครับ แนะนำก็ต้องรอไปนะครับส่วนเอฟเฟกต์ของวิดีโอนะครับที่มี cutscene ของแบ็คเพอร์นะครับมาขั้นหน้านะของผมก็กดปิดเอาไว้นะครับเนื่องจากเวลาต่อสู้นะครับมันรู้สึกรำคาญมากนะครับเราเพื่อนๆที่รำคาญเอฟเฟกต์นะครับแนะนำให้ไปกดปิดดีกว่านะ อ่าตอนนี้ก็แบ็คเพอร์ก็ stack เต็มแล้วนะครับ ตุ้ม แง่สโตบวกสี่ก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆ ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ สวย เดี๋ยวมาดู damage แต่ละตัวนะครับ อ่ะซีรอนได้ เอ็ม วี พี นะครับ damage ของแบ็คเพอร์นะครับประมาณสามล้านสามนะครับ ทีมต่อไปนะครับจะเจอกับทีมแบ็คเพร์นะครับที่มีเยมสโตเท่ากันนะครับของเขาก็บวกสี่เหมือนกันนะครับเนื่องจากทรัพยากรจำกัดนะสูงสุดนะครับก็ทำได้แค่บวกสี่นะถ้าเพื่อนๆไม่เติมหรือว่าเติม Kingdom Pass นะครับสูงสุดก็ได้ประมาณเท่านี้นะต้องรออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับถึงด่านจะปลดล็อกนะให้เราเข้าไปฟาร์มของเอาทรัพยากรอีกนะครับ ส่วนเยมสโตของน้ำฟ้าทะเลนะครับผมยังไม่ได้ปั้นนะผมมาฟาร์มของแบ็คเพร์ก่อนนะครับ เจอกับแบ็คเพร์ด้วยกันนะครับ ตูม โอเคครับล็อกสตาร์ตุยไปแล้วนะครับ แบ็คเพร์ก็จะมีเอฟเฟกต์ซับซ้อนขึ้นมานะครับ skill ไปนะครับ สวยครับ มาดู skill ครั้งนี้นะครับ ตูมไปครับ สวย <laughs> ปิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแบ็คเพอร์ฝ่ายตรงข้ามนะ อ่ะทีมก็ประมาณนี้นะครับก็สามารถ combo ได้แล้วกับทีมซีรอนนะครับ เดี๋ยวมาดู damage แต่ละตัวกันนะครับ แบ็คเพอร์ก็ปาไปประมาณสามล้านเก้านะซีรอนสามล้านสองนะครับ
A few minutes later.
ทีมป้องกันนะครับเมื่อคืนผมก็เอาทีมซีรอนแบ็คเพอร์นะครับเอาไปป้องกันนะ นี่ครับป้องกันได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ